สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Detective Code M ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกปริศนาที่ถูกซ่อนไว้ในเงามืด และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับคดีที่พลิกโฉมวงการศิลปะระดับประเทศ คดีของอนาวิน นักวิจารณ์ศิลปะชื่อดังที่ถูกพบเป็นศพในแกลเลอรี่สุดหรูของตัวเอง ทุกหลักฐานชี้ชัดว่าเป็นการปล้นฆ่า แต่สำหรับผมนักสืบคนนี้มันมีบางอย่างที่ผิด โดยปกติมันคือรอยเปื้อนเล็กๆ ที่เกือบไม่มีใครสังเกตเห็น รอยดินโคลนบนรองเท้าที่สะอาดไร้ที่ติของเขา นี่ไม่ใช่คราบสกปรกธรรมดา แต่มันคือเบาะแสสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในคืนที่ฝนตก ผมได้รับแจ้งเหตุเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ทุกอย่างถูกจัดฉากอย่างสมบูรณ์แบบ ประตูถูกงัดแงะของมีค่าหายไปเหมือนคดีปล้นฆ่าทั่วไป แต่ในขณะที่ทีมกองพิสูจน์หลักฐานกำลังเก็บหลักฐาน ผมกลับหยุดสายตาที่รองเท้าหนังสีดำขลับที่สวมโดยอนาวิน มันสะอาดใหม่เอี่ยม ยกเว้นเพียงคราบดินโคลนสีเข้มเล็กๆ ที่เกาะติดอยู่ด้านข้างรองเท้า ผมใช้กล้องส่องขยายขนาดเล็กดูที่คราบนั้นอย่างละเอียด ผมสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายบางอย่าง กลิ่นของดินที่สดใหม่ไม่ใช่ ดินแห้งทั่วไป ผมรู้ทันทีว่าเบื้องหลังความสมบูรณ์แบบนี้ ผมหยิบไม้จิ้มฟันขนาดเล็กออกมาจากกระเป๋า ค่อยๆเคียเอาดินโคลนนั้นมาใส่ในซองพลาสติก สายตาของผมเหลือบไปเห็นรองเท้าอีกข้าง ที่มีรอยดินโคลนคล้ายกัน แต่มีขนาดเล็กกว่า ผมเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆห้อง และพบว่าพื้นของแกลเลอรี่สะอาดเอี่ยมไม่มีร่องรอยดินโคลนเลยแม้แต่น้อย นี่เป็นสัญญาณที่บอกผมว่าอนาวินไม่ได้ถูกฆ่าตายในที่แห่งนี้ เขาถูกสังหารจากที่อื่น และถูกนำร่างมาทิ้งไว้ที่นี่ เพื่อสร้างฉากการปล้นฆ่า คำถามคือที่ไหนคือสถานที่เกิดเหตุจริง และดินโคลนนี้จะพาเราไปหาใคร มันไม่ใช่แค่คราบดินธรรมดา แต่มันคือร่องรอยแห่งความลับที่ถูกเก็บนำไว้ ในห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์ ผมเฝ้ารอผลการวิเคราะห์อย่างใจจดใจจ่อ คราบดินโคลนเล็กๆ ที่ผมเก็บมา มันไม่ใช่แค่ดินโคลนทั่วไป แต่มันมีส่วนประกอบที่น่าสนใจ นักวิทยาศาสตร์สาวในห้องแลบส่ายหัวเล็กน้อย เธออธิบายว่าส่วนประกอบหลักของดินนี้คือดินเหนียวชนิดพิเศษ ซึ่งเป็นส่วนผสมหายาก และไม่ใช่ดินที่พบได้ทั่วไปในเขตเมือง มันเป็นดินในที่ใช้ในการทำเครื่องปั้นดินเผาเท่านั้น ผมขมวดคิ้ว สมองประมวลผลข้อมูลทันที นั่นหมายความว่าอนาวินต้องเคยไปที่สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับการปั้นดินเผา ก่อนที่จะถูกฆาตกรรม ผมหันไปหาเจ้าหน้าที่ในห้องแลบ ขอให้พวกเขาช่วยหาแหล่งกำเนิดของดินเหนียวชนิดนี้ ใช้เวลาไม่นาน ข้อมูลที่ได้กลับมาทำให้ผมประหลาดใจ ดินเหนียว ชนิด ดินนี้เป็นสูตรลับที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้ และแหล่งผลิตเพียงแห่งเดียวที่ลงทะเบียนไว้ คือสตูดิโอเครื่องปั้นดินเผาแสงจันทร์ที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองออกไป และเพิ่งเปิดทำการได้ไม่กี่เดือน ผมมองไปที่หน้าจอข้อมูลของสตูดิโอปรากฏขึ้น พร้อมกับรูปภาพของชายชราคนหนึ่ง คุณสวัสดิ์ช่างปั้นหม้อฝีมือดี ที่เคยมีชื่อเสียงเมื่องั้นหลายสิบปีก่อน แต่กลับเงียบหายไปจากวงการ ผมรู้ทันทีว่านี่คือเบาะแสสำคัญ และผมต้องไปที่นั่นทันที ความรู้สึกของผมบอกว่าคดีนี้ไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิด ความสัมพันธ์ระหว่างนักวิจารณ์ศิลปะผู้โด่งดังกับช่างปั้นหม้อผู้ลึกลับ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ การเดินทางจากใจกลางเมืองไปยังสตูดิโอแสงจันทร์ใช้เวลาค่อนข้างนาน ยิ่งผมขับรถออกห่างจากความวุ่นวายของเมือง ผมยิ่งรู้สึกถึงความ มีเงียบสงบที่น่าขนลุก ผมมองไปที่กระจกมองข้าง และเห็นภาพของตัวเองที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ผมจะไม่ยอมให้ฆาตกรลอยนวลไปได้ จะไขปริศนาของคราบดินโคลนนี้ให้ได้ ความจริงที่ว่าเขารู้จักอนาวินไหไม่ ผมยังไม่แน่ใจ แต่สิ่งที่ผมแน่ใจคือ ชายชราคนนี้มีบางอย่างที่ปิดบัง เขามีรอยยิ้มที่ดูเศร้าหมอง และในแววตาของเขา ผมเห็นความเจ็บปวดบางอย่าง มันเหมือนกับว่าเขาเคยเผชิญกับเรื่องราวที่เลวร้ายมาก่อน ผมตัดสินใจที่จะยังไม่เปิดเผยหลักฐาน ผมจะเก็บข้อมูลของเขาและกลับไปตรวจสอบอีกครั้ง บางที ความจริง อิงอาจจะถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังความเงียบสงบของสตูดิโอแห่งนี้ หลังจากกลับมาที่สถานีตำรวจ ผมขอให้ทีมงานสืบประวัติของคุณสวัสดิ์อย่างละเอียด และสิ่งที่ผมพบ ก็ทำให้ผมแทบจะหยุดหายใจ ย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีก่อน คุณสวัสดิ์เคยเป็นดาวรุ่งในวงการศิลปะ เขามีชื่อเสียงจากฝีมือการปั้นหม้อที่โดดเด่น แต่ทุกอย่างกลับพังทลายลง เมื่ออนาวิน ซึ่งในตอนนั้นยังเป็นแค่นักวิจารณ์ศิลปะที่เพิ่งเข้าวงการได้ เขียนบทวิจารณ์ที่รุนแรงและดูถูกงานของเขา บทความนั้นมีอิทธิพลมากทำให้คุณสวัสดิ์ถูกตราหน้าว่าเป็นช่างปั้นไร้จินตนาการ และผลงานของเขาก็ไม่ได้รับความสนใจอีกเลย ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไป เขาหายไปจากวงการ และหันไปใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ ผมเลื่อนดูภาพเก่าๆ ที่แนบมากับรายงานภาพขาวดำที่แสดงให้เห็นอนาวินในวัยหนุ่มกำลังทำท่าทางดูถูก เหยียดหยามผลงานของสวัสดิ์และใบหน้าของคุณสวัสดิ์ที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง ผมรู้สึกสงสารชายชราคนนั้น และเข้าใจถึงความแค้นที่อาจจะก่อตัวขึ้นมาเป็นเวลานาน แต่ผมยังคงไม่ปักใจเชื่อ แค้นเก่ามันสามารถผลักดันให้คนกลายเป็นฆาตกรได้จริงหรือ หรือยังมีอะไรซับซ้อนกว่านั้น ผมตัดสินใจที่จะกลับไปที่สตูดิโออีกครั้ง แต่คราวนี้ผมจะไม่ไปคนเดียว เดียวทุกซอกทุกมุมของสตูดิโอค้นหาเบาะแสเพิ่มเติม ผมรู้ดีว่าการกลับไปในครั้งนี้จะไม่เหมือนกับครั้งแรก คุณสวัสดิ์อาจจะรู้ตัวแล้วว่า ผมสงสัยในตัวเขา และเขาอาจจะเตรียมการป้องกันตัวไว้ ผมกำแฟ้มในมือแน่นและเดินตรงไปยังรถ ผมรู้ว่าการไขคดีนี้มันไม่ใช่แค่การหาว่าใครคือฆาตกร แต่มันคือการตามหาความจริงที่ถูกซ่อนไว้ใต้รอยดินโคลนความจริง หนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาล ผมจะทำให้ความจริงปรากฏออกมา ไม่ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม ผมจะไขคดีนี้ให้ได้ เพื่อความยุติธรรม และเพื่อความสงบสุขที่ควรจะเกิดขึ้น ผมมองไปที่ท้องฟ้าที่เริ่มมืดลง และตัดสินใจที่จะออกเดินทาง ไม่ว่าความจริงจะอยู่ลึกแค่ไหน ผมจะขุดมันขึ้นมาให้ได้ ผมกลับมาถึงสตูดิโอแสงจันทร์ในตอนกลางคืน ท้องฟ้ามืดมิด มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลงมาบางเบา ผมกับทีมงานเริ่มค้นหาทุกซอกทุกมุมของสตูดิโอ แต่ก็ไม่พบอะไรที่น่าสงสัย ทุกอย่างดูเป็นปกติ จนกระทั่งผมสังเกตเห็นโรงเก็บของไม้เก่าๆ ที่อยู่ด้านหลังสตูดิโอ มันดูแตกต่างจากที่อื่น มันถูกล็อกด้วยโซ่เส้นใหญ่ และดูเหมือนไม่ได้ถูกเปิดมานาน ผมเรียกทีมงานให้เข้ามาดู และเราพยายามที่จะหาทางเปิดประตู ผมใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในช่องว่างระหว่างไม้กระดาน และเห็นกล่องไม้เก่าๆ วางซ้อนกันอยู่ ในขณะที่ผมกำลังจะบอกให้ทีมงานเปิดประตู ผมก็รู้สึกถึงบางอย่างที่แปลกไป ผมรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องมองมาที่ผมจากในความมืด ผมเงยหน้าขึ้นและเห็นคุณสวัสดิ์ยืนอยู่หน้าประตูสตูดิโอแสงจันทร์ ส่องกระทบใบหน้าของเขาทำให้ผมเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวล และดูเหมือนจะมีความโกรธแค้นซ่อนอยู่ลึกๆ เขาเดินเข้ามาหาผมอย่างช้าๆ และถามว่าผมกำลังทำอะไร ผมบอกเขาอย่างตรงไปตรงมา ว่าผมเชื่อว่าเขาซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในโรงเก็บของนี้ คุณสวัสดิ์ยังคงปฏิเสธ และพยายามที่จะขัดขวางผม แต่ผมก็ไม่ยอมผมรู้ดีว่าประตูบานนี้มันคือทางออกไปสู่กลิ่นอับชื้นและกลิ่นดินก็ลอยออกมาอย่างรุนแรง ผมเปิดไฟฉายและส่องเข้าไปข้างในสิ่งที่เห็นก็ทำให้ผมแทบจะหยุดหายใจ นอกจากกล่องไม้เก่าๆแล้ว ผมยังเห็นร่องรอยของดินเหนียวที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้น และที่มุมห้องผมเห็นบางอย่างที่ถูกคลุมด้วยผ้าใบขนาดใหญ่ ผมรู้ทันทีว่ามันคือสิ่งที่ผมตามหามาตลอด ผมหันไปมองคุณสวัสดิ์และเห็นใบน้ำห้าของเขาซีดเผือด เขาไม่มีคำพูดใดๆ และยอมจำนนแต่โดยดี ผมรู้ว่าคดีนี้กำลังจะจบลงแล้ว และความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยออกมา ผมก้าวเข้าไปในโรงเก็บของอย่างช้าๆ และค่อยๆ ดึงผ้าใบออก หัวใจของผมเต้นแรง และผมก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้กองดินเหนียวและเงามืด ความจริงที่เกี่ยวข้องกับอนาคตของใครบางคน และความจริงที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม ผมรู้ว่าผมพร้อมแล้วที่จะเปิดเผยความลับนี้ และนำความยุติธรรมมาสู่คดีนี้ ผมก้มลงและดึงผ้าใบที่คลุมอยู่บนวัตถุขนาดใหญ่ออก ภายใต้ผ้าใบที่คลุมอยู่ ผมพบเครื่องปั้นดินเผาที่ดูสวยงาม แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ และที่มุมห้องผมก็พบสิ่งที่คล้ายกับสูตรการผสมดินเหนียวชนิดพิเศษ มันเป็นเอกสารที่เต็มไปด้วยสมการทางเคมีที่ซับซ้อน ผมหันไปถามคุณสวัสดิ์ เขาไม่พูดอะไร แต่หยิบแจกันใบเล็กๆ ที่ดูแตกๆขึ้นมาให้ผมดู เขาอธิบายว่าหลังจากที่อนาวินเขียนบทวิจารณ์ทำลายชีวิต เขาอยากจะให้โอกาสกับตัวเองอีกครั้ง เขาโทรหาอนาวินเพื่อขอให้เขาลองมาดูผลงานชิ้นใหม่ของเขา อนาวินตอบรับคำเชิญ และมาที่สตูดิโอในวันที่เกิดเหตุ คุณสวัสดิ์เล่าว่าเมื่ออนาวินเห็นผลงานของเขา เขากลับไม่ชื่นชม แต่กลับดูถูกอีกครั้ง และแจกันที่แตกและรู้สึกถึงความรู้สึกที่ซับซ้อน ความรู้สึกที่ผสมผสานระหว่างความดีใจที่คุณสวัสดิ์ทำสำเร็จ และความเสียใจที่มันต้องจบลงด้วยเรื่องแบบนี้ ผมรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการคลี่คลายคดี และเป็นจุดเริ่มต้นของความจริงที่เจ็บปวดที่จะถูกเปิดเผยออกมาในที่สุด คุณสวัสดีเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ มันเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง เขาบอกว่าอนาวินมาถึงที่สตูดิโอและแสดงท่าทีดูถูกตั้งแต่แรกเห็น อนาวินมองดูงานของเขาอย่างไม่สนใจ และบอกว่ามันไม่มีค่าอะไร แต่เมื่ออนาวินเห็นสูตรลับที่วางอยู่บนโต๊ะ ท่าทีของเขาก็เปลี่ยนไป เขาพยายามมันที่จะช่วยเอามันไปจากคุณสวัสดี คุณสวัสดีพยายามที่จะปกป้องสูตรที่เขาขึ้นใช้เวลาทั้งชีวิตในการสร้างขึ้นมา และการทะเลาะวิวาทก็เกิดขึ้น คุณสวัสดีไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายเขา แต่ในระหว่างการต่อสู้ อนาวินก็ลื่นล้มลงบนพื้นที่มีดินโคลนกระจัดกระจายอยู่ เขาหัวกระแทกกับเครื่องปั้นดินเผา และเสียชีวิตทันที คุณสวัสดีตกใจมาก และด้วยความมันกลัวเขาจึงตัดสินใจที่จะนำร่างของอนาวินกลับไปที่แกลเลอรี่ และสร้างฉากการปล้นฆ่าขึ้นมา ผมฟังเรื่องราวของเขาและรู้สึกสงสารชายชราคนนี้อย่างจับใจ เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นฆาตกร แต่ความโลภและความเห็นแก่ตัวของอนาวินได้ผลักดันให้เขาต้องทำสิ่งที่ไม่คาดคิด ผมมองไปที่มือของคุณสวัสดีเต็มไปด้วยคราบดินเหนียว และโคลนบนรองเท้าของอนาวิน มันคือสิ่งที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน ผมรู้ว่าคดีนี้จะต้องจบลงด้วยความยุติธรรม ไม่ใช่แค่การหาคนผิด แต่เป็นการหาความจริงที่ซ่อนอยู่ และนำมันออกมาสู่แสงสว่าง ผมได้ยินเสียงของทีมงานที่กำลังพูดคุยกัน และผมก็รู้ว่าเรากำลังใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดของเรื่องราวแล้ว การเดินทางที่เริ่มต้นด้วยคราบดินโคลนเล็กๆกำลังจะสิ้นสุดลงด้วยการเปิดเผยความลับที่ยิ่งใหญ่ ผมมองไปที่ใบหน้าของคุณสวัสดิ์ที่เต็มไปด้วยความเศร้า แต่ก็มีร่องรอยของความโล่งใจ เขาเล่าว่าเขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายอนาวิน แต่ในวินาทีนั้น เขาแค่ต้องการปกป้องสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยชีวิต ผมเข้าใจความรู้สึกของเขา และผมบอกเขาว่า แม้ว่าเขาจะต้องรับโทษตามกฎหมาย แต่สิ่งที่เขาได้ทำไปนั้นไม่ใช่สิ่งที่ไร้ค่า ผมบอกเขาว่า ความใจนั้นได้ปรากฏแล้ว และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลงานของเขา สูตรดินเหนียวที่เขาค้นพบ จะได้รับการเผยแพร่สู่สาธารณะ และชื่อเสียงของเขาในฐานะศิลปินจะกลับคืนมา เขาหลับตาลงและมีน้ำตาไหลออกมาเล็กน้อย ผมรู้ว่านี่คือการปลดปล่อย การปลดปล่อยจากความเจ็บปวดที่ถูกเก็บงำมานาน ผมให้ทีมงานนำตัวคุณสวัสดิ์ไปที่สถานีตำรวจ และผมก็ยังคงอยู่ที่สตูดิโอ โอ้ ผมมองไปรอบๆห้อง และเห็นผลงานของเขาที่ยังไม่เสร็จ เครื่องปั้นดินเผาที่ยังคงมีรอยนิ้วมือของเขา ผมหยิบแจกันที่แตกใบนั้นขึ้นมาดูอีกครั้ง และรู้สึกถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในนั้น พลังแห่งการสร้างสรรค์ พลังแห่งการฟื้นคืนชีพ และพลังแห่งการให้อภัย ผมรู้ว่าเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวของคดีฆาตกรรม แต่มันคือเรื่องราวของการกลับมาของคนที่เคยล้มเหลว แต่ไม่เคยยอมแพ้ และในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ ผมมองไปที่หน้าต่างของสตูดิโอ และเห็นแสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องเข้ามา มันเป็นแสงที่อบอุ่น และมันทำให้ผมรู้สึกถึงความหวัง ผมรู้ว่าเรื่องราวนี้จะถูกจดจำไปตลอดกาล ไม่ใช่ในฐานะคดีอาชญากรรม แต่ในฐานะเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา หลังจากคดีถูกปิด และคุณสวัสดิ์ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม สูตรดินเหนียวชนิดพิเศษของเขาก็ถูกเผยแพร่ตามคำสั่งของศาลและกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นักวิชาการด้านศิลปะต่างยกย่องในความสามารถของเขา และผลงานที่ยังไม่เสร็จของเขาก็ถูกนำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่มีชื่อเสียง ผมได้ไปเยี่ยมชมงานแสดงนั้น และเห็นผู้คนมากมายยืน ชื่นชมผลงานของเขา แผ่นป้ายเล็กๆ ข้างๆ แจกันที่แตกใบนั้น เขียนว่าผลงานชิ้นสุดท้ายของสวัสดิ์ แต่สำหรับผมมันคือจุดเริ่มต้นใหม่ จุดเริ่มต้นของการกลับมาของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยถูกลืมเลือนไป มองดูผู้คนที่มาชมงานของเขา และรู้สึกถึงความภูมิใจในสิ่งที่เขาได้ทำ เขาสอนให้ผมรู้ว่าแม้ว่าชีวิตจะเจอกับความล้มเหลว แต่ตราบใดที่เรายังมีความหวังเราก็สามารถสร้างสิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาได้เสมอ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำอะไรได้มากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราลุกขึ้นยืนใหม่ได้เร็วแค่ไหน และเรายังคงมีหัวใจที่มุ่งมั่น ที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ต่อไปหรือไม่ เรื่องราวของคุณสวัสดิ์มันคือเรื่องราวของการเอาชนะความสิ้นหวัง และการค้นหาความหมายของชีวิตในสิ่งที่ยัง ยิ่งโล่งใจคดีนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าเบาะแสที่เล็กที่สุด อาจจะนำไปสู่ความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และความยุติธรรมจะเป็นของทุกคนที่ควรได้รับมัน ผมมองไปที่ท้องฟ้าและรู้สึกถึงลมที่พัดผ่านมา มันเป็นลมแห่งความเปลี่ยนแปลง และผมก็พร้อมแล้วที่จะรับมือกับมัน และในที่สุดคดีรอยดินโคลนบนรองเท้าก็ได้ปิดลง ผมกลับมาที่ออฟฟิศและหยิบก้อนดินเหนียวเล็กๆ ที่ผมขอมาจากพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาดู มันเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ ที่ไม่มีใครสังเกตเห็น แต่มันคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับผม ผมรู้ว่าในทุกๆ คดีจะมีร่องรอยบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้เสมอ และหน้าที่ของผมคือการตามหาและนำร่องรอยเหล่านั้นมาเชื่อมต่อกัน ผมมองไปที่ก้อนดินเหนียวในมือและคิดถึงเรื่องราวของคุณสวัสดิ์ เรื่องราวของความพยายาม ความมุ่งมั่น และการกลับมาอีกครั้ง มันเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผม และผมก็หวังว่าเรื่องราวนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสืบสวนสอบสวนที่เต็มไปด้วยปริศนาแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกคดีที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในครั้งหน้า หรือถ้าคุณมีคดีที่อยากให้เราไขปริศนา คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมและทีมงาน Detective Code M จะทำทุกอย่างเพื่อตามหาความจริง และนำความยุติธรรมมาสู่ทุกคนที่ควรได้รับมัน ขอให้ทุกคนโชคดีและพบกันใหม่ในคดีต่อไปนะครับ สวัสดีครับ จงเชื่อมั่นในเบาะแสเล็กๆ น้อยๆ มันอาจจะนำไปสู่ความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด